ได้เวลากลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ แม้ว่ารอบนี้จะพาบีจินเที่ยวหนักไปหน่อย แต่น้องเขาดูมีความสุขดีค่ะ ได้เจอธรรมชาติบรรยากาศบริสุทธิ์ที่เชียงราย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับลูกเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงของเชียงราย เพื่อโหลดกระเป๋าแล้วก็เช็คอินนะคะ ครั้งนี้มาล่วงหน้าแค่หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลไม่แนะนำนะคะ ต้องมาให้เร็วกว่านี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปในเกตนะคะ เป็นผู้โดยสารขาออกภายในประเทศค่ะ ของพ่อกับแม่ก็ใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็ตั๋วเครื่องบินค่ะ ที่ต้องพกตลอดเวลาขึ้นเกต ส่วนของลูกก็ต้องเตรียมสูติบัตรพร้อมกับตั๋วเครื่องบินด้วยค่ะ ส่วนรถเข็นเราก็ไปโหลดที่หน้าเครื่องได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาโหลดลงใต้เครื่องไปค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปโหลดรถเข็นตรงหน้าเครื่องกัน ก่อนขึ้นเครื่องก็อย่าลืมพับรถเข็นให้เรียบร้อยนะคะ และวางด้านซ้ายของตัวเครื่องค่ะ แอบส่องดูเด็กนะคะว่าหลับหรือเปล่า หลังจากวางรถเข็นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะอุ้มน้องปกติเลยค่ะ พาขึ้นเครื่องไปยังที่นั่งของเรา ของบีจินก็ยังอยู่ในวัยที่ต้องนั่งตักผู้ปกครองนะคะ แล้วก็จะมีเข็มขัดแยกต่างหากค่ะ เป็นสำหรับเด็ก ครั้งนี้แม่เลือกที่นั่งริมหน้าต่างค่ะ ให้เขาได้ดูวิวเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามากับเด็กเล็กนะคะ ควรซื้อที่นั่งนะคะ ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน เคยแล้วค่ะ มาซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ สรุปว่าต้องแยกกันนั่ง หลังจากนั้นคือเข็ดเลยค่ะ ไม่ทำอีกเลย ส่วนน้องบีจินก็เริ่มชินกับการขึ้นเครื่องบินแล้วค่ะ น้องก็จะไม่ร้องนะคะ ก็ไม่งอแง ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ตอนที่เครื่องกำลัง take off นะคะ ก็จะให้ดื่มนมนะคะ เพื่อลดอาการปวดหู ส่วนระหว่างบินบีจินเขาก็จะหลับปกติเลยค่ะ บ้านนี้จะเน้นการนั่งเครื่องบินไปเที่ยวเชียงรายค่ะ เพราะว่าเร็วแล้วก็สะดวกใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ ทางบ้านเองก็ไม่สะดวกที่จะขับรถประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะคะ จากกรุงเทพไปเชียงราย ก็ขอเลือกทางนี้ดีกว่าไม่เหนื่อยเกินไปค่ะ ระหว่างที่เครื่องไต่ระดับความสูง แม่นี่ก็ลุ้นตลอดเวลาว่าบีจินจะร้องไห้ไหม ก็ยังดีค่ะที่เขาจับนู่นจับนี่เล่นนู่นเล่นนี่ไม่ส่งเสียงดังรบกวน บ้านไหนพาลูกเที่ยวขึ้นเครื่องแล้วกระเป๋าสัมภาระเยอะอย่างบ้านนี้ มีทั้งรถเข็นกระเป๋า เยอะแยะมากมาย ถ้าจองเครื่องบินบ้านนี้ก็จะเน้นใช้การบินไทยค่ะ เพราะรวมโหลดกระเป๋าอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว โดยจะเน้นเที่ยวกลับค่ะ เพราะว่าซื้อของเยอะ ในการบินทุกครั้งนะคะ แม่ก็จะไม่ลืมให้ลูกใส่เสื้อแขนยาวค่ะ เพราะว่าแอร์บนเครื่องบินจะเย็นฉ่ำมาก ยางกัดนี่จำเป็นมากเลยนะคะ ถ้าลูกอยู่ในวัยอ้อแอ้กำลังหัดพูดและฟันขึ้น ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ไม่ร้องไห้งอแง กลายเป็นว่ารอบนี้พี่จินไม่หลับเลยค่ะ นั่งจับนู่นจับนี่เล่นเงียบๆ ใกล้ถึงเวลาที่จะ landing แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวลงไปกันนะคะ แล้วก็รับรถเข็นตรงด้านหน้าเครื่องกันค่ะ ขากลับเที่ยวบินนี้ลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เมื่อกี้เราลง bus terminal ค่ะ แล้วก็ต่อเข้ามาที่ตัวอาคาร ให้สังเกตป้าย Arrival นะคะ ขาเข้าภายในประเทศค่ะ เดินตามไปเลยค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรานี้จะค่อนข้างที่จะใหญ่มากค่ะ ถ้าเดินหลง gate นี้ยาวเลยค่ะ เราจะเดินไปที่ตรงสายพานรับกระเป๋านะคะ ตาม number ที่โชว์ในมอนิเตอร์นะคะ โดยเช็คที่ตั๋วของเราค่ะว่าเรา flight number อะไรค่ะ ตอนเดินออกเราจะเดินเข้าตมนะคะ เป็นผู้โดยสารขาเข้านะคะ ก็จะมีป้ายเขียนว่า Thai only ค่ะ เฉพาะคนไทย แล้วเราก็ออกมาด้านนอกนะคะ เพื่อไปต่อว่าเราจะนั่งแท็กซี่กลับบ้าน หรือว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้า Airport Link นะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้ฝากรถไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราก็เดินไปตามป้ายชั้นได้เลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นล่างสุดนะคะ ลงบันไดเลื่อนมาเลยค่ะ